สวัสดีครับ ในตอนนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของ AlphaFold 3 กันครับ นี่คือโมเดล AI ที่ต้องบอกเลยว่ากำลังจะเปลี่ยนวิธีที่เรามองเห็นกลไกของสิ่งมีชีวิตไปเลยครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าในระดับที่เล็กจิ๋วที่สุดเนี่ยชีวิตมันประกอบร่างสร้างตัวขึ้นมาได้ยังไงกันแน่คำถามนี้แหละครับคือหัวใจสำคัญของการค้นพบครั้งนี้เลย ลองนึกภาพตามกันดูนะครับว่าในเซลล์ของเราเนี่ยมันเหมือนมีเมืองที่วุ่นวายสุดๆ อยู่ข้างใน มีชิ้นส่วนเป็นพันล้านชิ้นทำงานประสานกันตลอดเวลา แต่ที่ผ่านมาเราไม่เคยเห็นแผนผังทั้งหมดของมันเลย เอาละครับ เรามาเริ่มเจาะลึกกันที่ความท้าทายพื้นฐานที่สุดกันก่อน นั่นก็คือการทำความเข้าใจจักรวาลขนาดจิ๋วที่ขับเคลื่อนทุกชีวิตอยู่ครับ คือประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ ไม่มีโมเลกุลไหนที่ทำงานเดี่ยวๆ ชีวิตเนี่ยคือการทำงานร่วมกัน คือปฏิสัมพันธ์ที่ซับซ้อนมากๆ ซึ่งกุญแจที่จะไขความลับของโรคต่างๆ เนี่ย มันก็อยู่ที่ว่าเราจะมองเห็นภาพการจับมือกันของโมเลกุลพวกนี้ได้หรือเปล่า ซึ่งนั่นแหละครับ คือความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดเลย และนี่แหละครับคือจุดที่เทคโนโลยีอย่าง AI เข้ามามีบทบาทสำคัญ เราจะมาดูกันว่า AlphaFold ได้สร้างการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้ขึ้นมาได้ยังไง ก่อนจะไปถึงตัวล่าสุดเนี่ยเราต้องย้อนไปที่ AlphaFold 2 กันก่อนนะครับ นี่คือจุดเปลี่ยนที่เขย่าวงการชีววิทยามาแล้วรอบหนึ่งเลย มันทำให้นักวิทยาศาสตร์เห็นรูปร่างของโปรตีนแต่ละชิ้นได้เป๊ะมากๆ เป็นครั้งแรก จนนำไปสู่การค้นพบทางการแพทย์เยอะแยะเลยครับ แต่ถึงอย่างนั้นมันก็ยังเป็นแค่ภาพของนักแสดงเดี่ยวๆคำถามที่ตามมาก็คือ แล้วนักแสดงพวกนี้มันทำงานร่วมกันบนเวทีแห่งชีวิตยังไงล่ะ และนี่แหละครับ คือสิ่งที่น่าตื่นเต้นสุดๆ คือถ้า AlphaFold 2 ทำให้เราเห็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญสำคัญใช่ไหมครับ AlphaFold 3 เนี่ยทำให้เราเห็นภาพรวมของจิ๊กซอว์ทั้งหมดเลย คือมันไม่ได้มองแค่โปรตีนอีกต่อไปแล้ว แต่มองเห็นการทำงานร่วมกันของโมเลกุลทุกชนิดเลยครับ ตัวเลขนี้ชัดเจนว่าครับ AlphaFold 3 มีความแม่นยำในการทำนายสูงขึ้นอย่างน้อยๆ เลยนะ 50%เมื่อเทียบกับวิธีเดิมๆ นี่มันไม่ใช่แค่การพัฒนาเล็กน้อยนะครับ แต่มันคือก้าวกระโดดครั้งใหญ่จริงๆ แล้วที่พีคไปกว่านั้นก็คือ ในบางกรณีที่สำคัญมากๆ เนี่ย ความแม่นยำมันเพิ่มขึ้นถึงเท่าตัวเลยทีเดียวครับ แล้วเบื้องหลังความสามารถที่น่าทึ่งขนาดนี้มันคืออะไรกันแน่ เรามาดูกันดีกว่าครับว่า AI มันสร้างภาพสามมิติของโมเลกุลพวกนี้ขึ้นมาได้ยังไง จริงๆ กระบวนการของมันเนี่ยเรียบง่ายอย่างไม่น่าเชื่อเลยนะครับ เริ่มจากเราก็แค่ป้อนข้อมูลเข้าไปว่าอยากเห็นโมเลกุลอะไรบ้างทำอะไรกัน จากนั้น AI ก็จะประมวลผลแล้วก็ใช้เทคนิคที่เรียกว่า diffusion network ประกอบภาพโครงสร้างสามมิติที่สมบูรณ์ออกมาให้เราเลย คำว่า diffusion network เนี่ยลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ มันทำงานคล้ายกับ AI ที่สร้างรูปจากข้อความเลย คือมันจะเริ่มจากภาพเบลอๆ ที่เป็นเหมือนกลุ่มหมอกของอะตอม จากนั้นก็ค่อยๆ ขัดเกลาภาพนั้นให้คมชัดขึ้นเรื่อยๆ ทีละสเต็ป ทีละสเต็ป จนสุดท้ายกลายเป็นโครงสร้างโมเลกุลที่ถูกต้องแม่นยำเป๊ะๆเลย เอาละครับ ทีนี้เรามาดูการนำไปใช้งานจริงที่สำคัญที่สุดกันดีกว่า นั่นก็คือการพัฒนายานั่นเองครับ กราฟนี้โชว์ให้เห็นแบบชัดๆ เลยนะครับว่า AlphaFold 3 ไม่ใช่แค่ดีขึ้นนิดหน่อย แต่มันเป็น AI ตัวแรกในประวัติศาสตร์เลยที่สามารถเอาชนะเครื่องมือแบบดั้งเดิมที่ใช้หลักฟิสิกส์ในการทำนายโครงสร้างได้สำเร็จ เราลองมาดูตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมแล้วก็ใกล้ตัวเรามากๆกันดีกว่าครับ นั่นก็คือเรื่องระบบภูมิคุ้มกันของเรานี่เอง ตรงนี้น่าทึ่งมากเลยครับ คือโมเดลนี้สามารถทำนายได้เป๊ะๆเลยว่าโปรตีนหนามของไวรัสโคโรนาเนี่ยมันเข้าไปจับกับแอนติบอดีของเรายังไง ซึ่งการที่เราเข้าใจภาพตรงนี้ได้ มันคือกุญแจสำคัญเลยนะครับ ที่จะนำไปสู่การพัฒนายาหรือวัคซีนที่ดีขึ้นในอนาคต และศักยภาพของมันก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่เรื่องการแพทย์นะครับ มันยังขยายไปถึงการสร้างวัสดุใหม่ๆ ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม การพัฒนาพืชผลทางการเกษตรให้ทนทานต่อโรคมากขึ้น หรือแม้กระทั่งเร่งความเร็วในการวิจัยด้านพันธุกรรมทั้งหมดเลยทีเดียว ในส่วนสุดท้ายนี้เราจะมาดูกันครับว่า การค้นพบครั้งนี้มันจะส่งผลกระทบต่องานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ทั่วโลกได้ยังไงบ้าง และสิ่งที่ผมว่ายอดเยี่ยมที่สุดเลยก็คือ เทคโนโลยีที่ซับซ้อนขนาดนี้ กลับถูกทำให้เข้าถึงได้ง่ายมาก ๆ ผ่าน AlphaFold Server ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่เปิดให้นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกเข้าไปใช้งานได้ฟรี ๆ เลยสำหรับงานวิจัยที่ไม่ใช่เชิงพาณิชย์นะครับ สไลด์นี้คือเห็นภาพชัดเลยครับ จากเดิมที่การทดลองแบบนี้อาจจะต้องใช้เวลาเป็นปีๆ ใช้งบประมาณมหาศาล ตอนนี้มันกลายเป็นว่าทำได้ในไม่กี่นาที ด้วยการคลิกแค่ไม่กี่ครั้ง มันคือการเร่งสปีดการค้นพบทางวิทยาศาสตร์แบบที่ไม่เคยมีมาก่อนเลยจริง ๆ สรุปก็คือ AlphaFold 3 มันไม่ใช่การอัปเกรดธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันคือการมอบแผนที่การทำงานของสิ่งมีชีวิตที่สมบูรณ์ที่สุดให้กับนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกเป็นครั้งแรกเลย เป็นการเปลี่ยนจากภาพนิ่งของชิ้นส่วนมาเป็นภาพเคลื่อนไหวของทั้งระบบ และที่สำคัญที่สุด การที่เครื่องมือนี้เปิดให้ทุกคนเข้าถึงได้ฟรีเนี่ยแหละครับ คือสิ่งที่จะจุดประกายการค้นพบครั้งใหม่ๆในทุกสาขา อย่างที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนเลยครับ และนี่คือคำถามที่น่าคิดตามที่สุดครับ ในเมื่อตอนนี้เรามีเครื่องมือที่ทรงพลังขนาดนี้อยู่ในมือแล้ว มันไม่ใช่แค่การตอบคำถามเก่าๆนะครับ แต่มันคือการเปิดประตูสู่คำถามใหม่ๆ ที่เราอาจจะไม่เคยจินตนาการถึงเมื่อก่อนเลย อนาคตของการค้นพบทางชีววิทยากำลังจะเปลี่ยนไป และนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้นครับ